ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
พบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 ธันวาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันอังคารครับลงสนามกันทั้งหมด 9 คู่ และ 3 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรก Washington Wizards เจอกับ Milwaukee Bucks ส่วนคู่ที่2 Indiana Pacers ครับเจอกับ Cleveland Cavaliers และคู่ที่3 Detroit Pistons ครับเจอกับเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks ทั้ง 3 คู่ลงเล่นเวลาเดียวกันครับ 7 โมงเช้า ไปกันก่อนที่คู่แรกครับการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Washington Wizards เจอกับพญากวาง Milwaukee Bucks ซึ่งวิซาร์ดในเกมนี้ครับนำโดยตัวเก๋าซีเจแม็กคอลลัมกับคู่คริสมิดเดิลตันเสริมด้วยไบลคูลิบาลีคีชอนจอสแล้วก็อเล็กซาครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นโครีคริสเปิร์ตกับเทรจอห์นสันดาวรุ่ง ส่วนพญากวางมิลวอกกี้บัคยังคงนำโดย 2 คู่พญากวางยานิสอันติทูคอมโปกับตัวใหม่อย่างไมล์เทอร์เนอร์เสริมด้วยเควินพอตเตอร์จูเนียร์หายจากการบาดเจ็บมาลงเล่นตัวจริงครับคู่กับเรนโรลลิง โดยมีคายคุสมายืน small forward ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นทอเรียนสปรินส์ครับซึ่งไม่ได้สำคัญอะไรมากสำหรับมิลวอกกี้บัคโดยในซีซั่นนี้วิซาร์ดฟอร์มไม่ดีลงเล่นมาแล้ว 18 เกมชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นอยู่บ๊วยสายตะวันออกส่วนมิลวอกกี้บัครั้งอันดับ 11 ครับชนะ 9 แพ้ไป 12 เกมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้วิซาร์ดเองคงน่าจะสู้แบบเต็มที่ในบ้านวันนี้ครับเนื่องจากเกมล่าสุดเล่นได้ไม่ดีครับสกอร์สูงรวม 233 ที่เปิดมาผมมองว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะผลิตสกอร์ได้เกิน ไปกันต่อที่คู่ที่2 Indiana Pacers เจอกับ Cleveland Cavaliers โดยเจ้าบ้านเพเซอร์วันนี้นำโดยทางด้านปัสกาลเซียแคมกับเอนดรูเนมบาร์เสริมด้วยทางด้านเบเนดิกเมตูรินจอมดุดันครับเบนเชฟเพิร์ดแล้วก็เจฮัฟ โดยผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บมีโอบี้ท็อปปิ้นครับแล้วก็อารันเนสมิธ ส่วนคลิปแลนด์คาเลียครับก็น่าจะเป็น line-up ล่าสุดที่แพ้บอสตันมาครับนำโดยดารุสกาแลนกับสไปเดอร์แมนเดนแวนมิเชลเสริมด้วยเจริญไทสันเดียนเรฮันเตอร์และอีวานโมบรี วันนี้ยังคงไม่มีเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับหอคอยคู่ของทางด้านอีวานโมบรีครับ แล้วก็แม็กซ์สตูดก็ยังคงเจ็บยาวครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปแลนด์คาเลียมีตัวผู้เล่นที่ดีกว่าก็จริงครับแต่ใน 2 เกมหลังตั้งแต่เพเซอร์ได้เบเนดิกเบตูรินกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับมิติเกมรุกและเกมรับก็ถือว่าดีขึ้นและเกมนี้ก็เล่นในบ้านครับก็น่าจะทำเพื่อแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามครับแพ้คงไม่เกิน 6 แต้มกัดฟันเลือกบาสรองเพเซอร์ ไปกันต่อที่คู่ที่3 Detroit Pistons ครับเปิดบ้าน Little Caesars Arena เจอกับเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks ครับ โดยพิสตันวันนี้นำโดยเคทคันนิงแฮมครับเดนแคนโรบินสัน ออซาทอมสันครับโทเบียสแฮร์ริส แล้วก็จาเลนดูเรน ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับนำโดยนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ไดสันแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์จาเลนจอห์นสันและคริสแตพอซิงกิส แต่ในรายของคริสแตพอซิงกิสสถานะเป็น day to day ต้องเช็ควันต่อวันครับ ส่วนแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังไม่ลงสนามอย่างแน่นอนฮอกเองเพิ่งชนะฟิลาเดลเฟียได้ในการเล่นช่วงโอเวอร์ไทม์ครับก็ทำศึกมาค่อนข้างหนักสำหรับเมื่อคืนนี้ครับ ส่วนพิสตันเองได้พักมามากกว่า และวันนี้กลับมาเล่นในบ้านครับ ทุกสำนักจึงมองว่าพิสตันครับทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกเป็นต่อค่อนข้างแพงและโหดมาก อยู่ที่ประมาณ 9 แต้มครับ แล้วนี้คู่นี้ผมเห็นด้วยตามน้ำต่อครับ คิดว่า Detroit Pistons ครับ ก็น่าจะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ครับ สามารถเอาชนะแอตแลนตาฮอคส์ได้ อย่างน้อย 9 คะแนนในวันนี้ครับ ยังคงเชื่อใจเคทคันนิงแฮม ไปที่การสรุปวิเคราะห์บาสในวันนี้ครับ ทั้ง 3 คู่หน้าช่องแดงคู่แรกชอบสกอร์สูงมิลวอกกี้บัค233 ส่วนคู่ที่ 2 ครับ ชอบบาสรองอย่างเพเซอร์ครับ และคู่ที่ 3 ยังคงเชื่อมั่นเคทคันนิงแฮมว่าจะนำทีมชนะฮอกได้เกิน 9 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ